แล้วเราจะขั้นด้วยอาจารย์นักดนตรีนะคะสักสองผลงาน
ผลงานเพลงนะคะจากหมอลำคณะดอกคูณมิวสิกนะคะที่จะมาบรรเลงเพลงให้พวกเราขับกล่อมไปกับค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็ ยังคงอยู่ไปด้วยกันอีกนะคะ หมอลำของเรานี่มีโอ้โหสอดแจ้งนะคะพี่น้อง
ได้
ได้
นะคะได้ร่วมสนุกได้
ได้พักนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆสาวงามทั้ง สิบสาม ท่านด้วยค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้รางวัลที่
โอโซนโอโซน อย่าเดินเร็ว
หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทโปรโมชั่นลดราคานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ เบอร์สาม
ตอนนี้เรายังให้ดอกไม้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
สากครับสากครับ ตกได้สาก สาก พอผู้ใหญ่บ้านเอาสากให้แม่คู่นะ
ต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้านะคะ นางสาวพัชราธรรมรัตนิกรนะคะ
สากครับสากครับ